สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีผลอุ่นเครื่องเสมอแอสตันวิลล่า 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้จะเสียสถิติชนะรวดแต่ก็ยังมีปัญหาพอลดความระเริงของแก่ลูกน้องให้กลับมาศึกษาบันทึกการแข่งขันแก้ไขจุดบกพร่องกันต่อไป ซึ่งถือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกือบที่จะชนะรวดแล้วนะครับตลอดตัวปรีซีซั่น เมื่อขึ้นนำแอสตันวิลล่า 2-0 ครับก่อนหมดในครึ่งแรกซึ่งงานนี้นะครับตัวใครตัวมันนะครับสำหรับบอสวัย52 ปีมองในแง่ดีจากออปทัสสเตเดียมเมืองเพิร์ธครับประเทศออสเตรเลียเพราะเด็กๆนั้นจะได้เห็นจุดอ่อนในแนวรับและก็วิธีการปิดเกมให้ได้เมื่อขึ้นนำคู่แข่งก่อนครึ่งแรกผลงานแจ่มเลยนะครับเมื่อนำ 2-0 ครับแต่ในครึ่งหลังออกจากห้องแต่งตัวคุมเกมไม่อยู่ครับทำผลการแข่งขันหลุดมือเองไม่ใช่เรื่องที่ดีก็จำกันเอาไว้เป็นบทเรียนครับเทนฮากได้กล่าวกับ MUTV มองในแง่ของผู้เล่นครับมองภาพรวมของทีมผมคิดว่าเรามีกระบวนการที่ดีขึ้นมากมีมุมมองที่เป็นแง่บวกอยู่ผมคงต้องบอกอย่างนั้นครับแม้บั้นปลายเราจะยุบเปรียบไปกับเหมือนการยืนระยะทั้งฤดูกาลครับมันไม่มีทางพุ่งไปอย่างเดียวครับย่อมมีช่วงที่เหี่ยวบ้างดังนั้นต้องทำใจยอมรับมันให้ได้ยังมองว่าเสริมความมั่นใจแก่นักเตะเพียบครับทำกันได้ดีครับแต่พวกเขานั้นต้องพยายามทราบกันว่ามันยังคงต้องซ้อมหนักต่อไปเล่นให้เป็นทีม เพื่อให้ผลงานนั้นออกมาดีที่สุดครับเฟสต่อไปคือยูไนเต็ดจะได้2หน้าใหม่อย่างกองหน้าคริสเตียนเอริกเซนครับและกองหลังลิซานโดมาร์ติเนสมาเสริมณศูนย์ฝึกแคริงตันทางบอสดัตเองเชื่อว่าระดับการฝึกซ้อมยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกซึ่งตอนนี้เราเล่นฟุตบอลของตัวเองในแง่แบบต่างๆมีการต่อกรคู่แข่งที่หลากหลายแนว ต่อจากนี้ต้องเจอกับ2สโมสรสเปนิช ไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดราโยบาเยกาโนก็น่าจะทำการบ้านทรงเดียวกันเพื่อรับมือได้ย้ำอีกครั้งครับว่าคิดว่าการชิมลางแบบต่างๆคือทางเข้าสู่จุดที่เราต้องการเป็นนั่นคือเล่นฟุตบอลอย่างน่าเกรงขามเราต้องการเล่นอย่างสร้างสรรค์อยากเป็นลูกหนังเกมบุกแบบที่นัดล่าสุดครับส่วนใหญ่ของเกมแต่ทว่าสุดท้ายแล้วนะครับจำเป็นจะต้องคุมเกมให้อยู่ครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่ยังทำไม่สำเร็จแมตช์พบกับตุราหมีเล่นที่นอร์เวย์30 กรกฎาคมส่วนการดวลกับราโย เตะในฐานะทีมเหย้าหลังจากนั้น24 ชั่วโมงครับ ข่าวต่อมาครับซีซั่นก่อนคือการโชว์ดำในประวัติศาสตร์ปีศาจแดงยุคพรีเมียร์ลีกนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญให้กับอีริก เทนฮากครับเป็นผู้วางรากฐานลูกหนังใหม่ให้แก่ทีมและกับการฝึกซ้อมหนักจัดระเบียบจัดและประกาศสิทธิ์อยู่ในมือของเขาผู้เดียวครับ นักเตะคนอื่นอาจอึดอัดครับแต่บรูโน่ เฟอร์นันด์รับได้ครับทั้งอยากตอบแทนความเชื่อใจสโมสรที่มอบสัญญาฉบับใหม่ให้แก่เขาถึง 5 ปีครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาด้วยตอนเข้ามาสโมสรในใหม่เราโดนวิจารณ์ผลงานที่ขี้เหร่ครับแต่หลังจากนั้นก็ยกระดับขึ้นมาแต่ไม่ได้บอกว่าเพราะแค่ผมครับทีมก็เค้นฟอร์มด้วยการเปิดปากกับ Sky Sports ฤดูกาลก่อนทีมไม่ประสบความสำเร็จรวมถึงผลงานส่วนตัวที่ทำไป10ลูกมันก็ยากที่จะประสบความสำเร็จครับ ผมก็พยายามแบบเดิมครับเพื่อพัฒนาทีมแต่ซีซั่นก่อนเป็นปีที่ยากที่สุดของทุกคนครับเค้นฟอร์มลำบากเมื่อผลการแข่งขันไม่เป็นใจครับกระทั่งทีมทำให้ดีขึ้นมากคว้าผลการแข่งขันค่อยทำผมมีความสุข เกมกับการเล่นก็พัฒนาครับทราบว่าทุกคนตั้งความหวังไว้สูงครับเพราะฤดูกาลแรกฟอร์มระเบิดเถิดเทิงแต่ซีซั่นล่าสุด10ลูก14แอสซิสต์ก็รู้ว่าตัวเองก็ทำได้ดีกว่านั้นอย่างแน่นอนส่วนตัวผมเองนะครับก็พอใจกับสิ่งที่สโมสรนั้นมอบให้แล้วการคว้าสัญญาใหม่ให้กับผมนะครับก็แสดงเชื่อมั่นว่าทีมนั้นมีความเชื่อใจให้กับผมครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมจะต้องตอบแทนสโมสรอย่างเต็มที่บอกเลยว่าผมเป็นนักเตะ คนที่ประเภทอ่อนไหวง่ายตำหนิตัวเองอย่างมากจนบางครั้งต้องเพลาๆลงมันบ้างแต่นั่นคือตัวตนผมจริงๆ ผมไม่ชอบบอลแพ้แต่ไม่ใช่ประเภทไปโทษคนอื่นครับแต่กลับมาดูจุดไหนเราทำให้ดีขึ้นเพื่อพัฒนาทีม ในการจัดอันดับกัปตันคนใหม่คาดว่าบรูโน่ เฟอร์นันด์ครับจะเป็นอันดับที่2รองจากแฮร์รี่แม็กไกวร์เพราะบทบาทในห้องแต่งตัวคุณภาพฝีเท้าและทัศนคติเหมาะกับการเป็นผู้นำยุคของเอริกเทนฮากครับ นี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ